สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ หรือ Mr.Jodoi นั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้ครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักตัว Kali Linux นะครับ Kali Linux นะครับ ตัว Kali Linux นะครับ ก็เป็น Linux Distribution หนึ่งนะครับ หรือว่า Linux ค่ายหนึ่งที่เอาไว้สำหรับการทำ Pen Test นะครับ Pen Test ก็คือทดสอบเจาะระบบนะครับ โอเคแล้วเพื่อความเข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูและอธิบายไปด้วย มาเริ่มกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ มาดูเว็บไซต์นี้คือ kali.org นะครับ kali.org นะครับ ก็เข้าไปพร้อมๆกัน นะครับ ก็ www.kali.org นะครับเนี่ยครับ kali.org นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Advanced Penetration Testing นะครับ เอาไว้ทดสอบ Testing ก็ไอตัว Kali Linux นี้จะอิง Debian Base นะครับ เป็น Open Source อิงสาย Debian เพราะฉะนั้นใครใช้ Linux Debian Ubuntu เป็นนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้สบายมาก ก็ใช้สำหรับการทำ Penetration นะครับ Pentest โอเคนะครับ การติดตั้งไปดูในเว็บไซต์ผมก็คือเว็บไซต์ jodoi.org นะครับ ผมสอนวิธีการติดตั้งKali Linux ไว้แล้ว ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ทำติดตั้งได้เลยนะ ผมขอปิดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เปิด VMware นะครับ ผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ตาม jodoi.org ของผมนะไปติดตั้งเองนะครับ ก็เปิด Linux Kali ขึ้นมาที่ผมติดตั้งมาแล้ว ขั้นตอนนี้จะบูตช้านิดนึง นะครับ ก็ระหว่างบูตนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการโหลด Linux Kali ขึ้นมานะครับ ก็ จะมีนะครับตัว GRUB Loader อันนี้ที่ผมจะย้ำตอนติดตั้งนะครับ ตอนติดตั้งแนะนำให้ติดตั้งตัว GRUB นะครับ GRUB Loader ด้วยนะ ตอนติดตั้งย้ำอีกทีนะครับ ขั้นตอนติดตั้งอยู่ใน jodoi.org นะครับ ตอนนี้กำลังบูตขึ้นมาอยู่ครับ โอเคกำลังบูตขึ้นมา ใช้เวลาพอสมควร โอเคนะครับ มันจะตรวจเช็คฮาร์ดแวร์นิดนึง เริ่มภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้คล้ายๆมังกรใช่ไหมหรือเป็นฟีนิกซ์ นะครับขึ้นมา ตรงนี้ผมติดตั้งใน VMware นะครับ ทุกคนจะติดตั้ง ใน VirtualBox ก็ได้นะครับตั้ง VirtualBox ก็ได้ นะครับ ขั้นตอนนี้สามารถกดผ่านไปก็ได้นะครับถ้าใครไม่อยากคอยนานนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มบูตขึ้นมาแล้วก็จะมีหน้า login นะครับขึ้นมาผมใช้ user ผมหน้าโจดอย นะครับล็อกอินเข้าไปนะครับปึ้ง โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวพอมันขึ้นมาผมจะให้ดูนิดนึงว่าตรงไหนที่คุณจะดูได้สำหรับคนที่ไม่เคยใช้เมนู Kali ก็ได้พอรู้จักและพอใช้เป็นนะครับ โอเค บูตใกล้บูตเสร็จแล้วครับให้สังเกตด้านบนขวามือนะครับ มันจะเป็นรูปคล้ายๆสายแลนนะครับนะครับ Wire connection เนี่ยนะครับ อันนี้คือมีแค่ที่เป็นสายแลนนะครับผมเปิด terminal ขึ้นมาจากด้านบนนะครับเป็น terminal เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้ยังบูตไม่เสร็จเท่าไหร่นะเอาเปิด terminal ขึ้นมาก่อนนะครับผมก็ ลอง sudo ifconfig นะครับ ก็ใส่ password นะครับ password ที่เราตั้งไว้ตอนติดตั้งนะครับตอนนี้จะมีแค่ Ethernet 0นะครับมีการ์ดแลนอย่างเดียว แล้วก็ IP เป็น 192.17.144 ผมว่า ping ไป 88.8 ping ได้นะครับโอเค เดี๋ยวลองดูเงานะครับ command ก็เหมือนใน Linux ทั่วไปนะครับนี้ดู gateway นะครับมี gateway นะครับมันเลย ping ทำให้ ping อินเทอร์เน็ตได้ออกเน็ตได้เบื้องต้น มาดูนะครับว่า Kali Linux มีอะไรบ้างนะครับมีเครื่องมือเกี่ยวกับการทดสอบการแฮ็กเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีนะครับ Password Attack ตัวนี้ไปดูในวิดีโอผมได้นะครับผมทำให้ลองแล้วด้วย Hydra นะครับ วันนี้คงไม่พูดให้ฟังนะครับอันนี้คือมีตัวอย่าง command ให้หมดแล้วเราแค่เปลี่ยน user กับ password นะครับที่เป็นไฟล์สุ่ม service จะใช้เป็น FTP Telnet เป็น HTTP ได้หมดอันนี้ไปดูตัวอย่างที่ผมทำเป็นบทความไว้ได้นะครับ แล้วก็มาดูอีกอันหนึ่งวันนี้นะครับมาดูตัวนี้นะครับ Wireless Attack Wireless Attack เนี่ยมีให้เลือกหลายตัวเหมือนกันนะครับจะมี Aircrack -ng นะครับ มี Wi-Fi TE ที่พวกความง่ายเนี่ยไอตัวนี้มันมีตัว Wi-Fi TE อยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ Wi-Fi TE จะใช้ Wi-Fi Attack ได้นะครับต้องมีการ์ด Wi-Fi ก่อนนะครับ ก็ผมมีตัวหนึ่งอยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูตอน demo เสร็จแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้มีแค่ Ether 0นะครับผมจะเสียบตัว Wi-Fi เข้าไปนะครับ Wi-Fi เป็น USB เข้าไปนะครับ ตอนนี้จะเห็นนะครับมาครับ เห็นไหมครับตอนแรกไม่มีนะ ตอนนี้ผมเพิ่งเสียบเข้าไป นะครับโชว์ดูใหม่ ตอนนี้จะมี WLAN 0เข้ามาครับ WLAN 0นะครับ ก็คือมี WLAN 0มาแล้ว แต่ประเด็นคือถ้า iwconfig เนี่ย เราไม่โหมด auto นะครับโหมด auto ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ เราต้องเปลี่ยนจากโหมด auto เป็นโหมด มอนิเตอร์ให้ได้ ซึ่งขั้นตอนการเปลี่ยนโหมดเป็นมอนิเตอร์เนี่ย ไปดูใน YouTube ขั้นตอนการติดตั้ง driver เองนะครับ ไปดูเองนะทำให้มันกลายเป็นโหมดมอนิเตอร์ให้ได้นะครับ แต่ถ้า driver สมบูรณ์แล้วทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย ifconfig wlan 0 down นะครับ แล้วก็ ifconfig ตัวนี้ครับ iwconfig นะครับ แล้วก็ใส่ นะครับWLAN 0โหมดมอนิเตอร์พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็ WLAN 0 up อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูไปโชว์ดูว่าเปลี่ยนเป็นโหมดมอนิเตอร์แล้วเนี่ยต้องทำให้เป็นโหมดมอนิเตอร์แบบนี้ให้ได้นะครับ วิธีการทำแบบนี้ให้ได้ก่อน ถ้าใครทำตามวิดีโอนี้ยังไม่ได้หาวิธีการทำให้ได้นะครับแล้วก็ลองใช้ command นะครับ command คือ Wi-Fi TE ดูนะครับ แต่ว่าต้อง sudo กัน นะครับลองดูนะครับลองพิมพ์ดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้คือไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นว่านะครับ monitor mode on WLAN 0 fail เห็นไหมครับ อันนี้ fail อยู่ นะครับ fail อยู่นะครับ ไม่ได้นะครับได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคก็คือเดี๋ยวผมจะดึง USB ของผมออกแป๊บหนึ่ง USB Wi-Fi ออกแป๊บหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ fail อยู่นะครับ มอนิเตอร์แล้วแต่ว่า fail นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองดึงออกก่อน นะครับ exit ก่อนยังไม่ได้ โอเค อันนี้คือผมตรวจสอบว่า Wi-Fi ยังเห็นอยู่นะ แต่ว่าลองใช้ command แม่งยัง fail อยู่นะครับ อ่ะ exit ก่อน ผมจะลองดึงตัว เดี๋ยวก่อนดึงก่อน test อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ คือมันตรงนี้มันยังฟ้องว่า monitor mode on wireless 0 fail นะครับ โอเค แต่ว่า driver สมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ได้นะครับ เมื่อกี้คือผมลองดึง USB ออก USB ไวแลนออกนะครับ โอเคครับเห็นไหมครับตอนนั้นเห็นนะครับ จะมี SSID โจดอยเห็นไหมครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ให้กด Ctrl C นะครับ ที่เขาด้านล่างก็บอกให้กด Ctrl C นะครับ โอเค อันนี้เอาแค่ demo ให้ดูนะว่าขั้นตอนคืออะไรเฉยๆนะครับ จะให้ดูว่าตัว Linux Kali เนี่ยมันมีเครื่องมืออะไรอยู่หมดแล้ว แต่ว่าถ้าจะแฮ็ก Wi-Fi อะไรเนี่ย อันนี้เพื่อการเรียนรู้เท่านั้นนะครับให้เลือกเบอร์นะครับ ผมใส่เบอร์1นะ เบอร์1ทดสอบดูนะครับว่าจะสามารถแฮ็กได้ไหม ผมจะให้ดูกระบวนการแฮ็กนะครับ คือจริงกระบวนการเนี่ยมันจะทำการ ขั้นตอนแรกเราเลือกก่อนว่าเราจะเลือก Wi-Fi ตัวไหนนะครับเลือก Wi-Fi ตัวไหน พอเลือกเสร็จปุ๊บ ไอตัวนี้มันจะดีดทุกคนออกจากระบบก่อน ทุนตะหลุดออกก่อนนะครับมันจะปลอมเป็น คนที่หลุดสักคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ มีการส่งค่าคีย์มาแต่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้แฮ็กได้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครเซ็ตแบบปลอดภัยอาจจะแฮ็กยากนิดหนึ่ง อันนี้ demo ดูว่ามีเครื่องมืออยู่แล้ว ตรงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อันนี้ที่ผมแฮ็กคือ Jodoi ขีด Office นะ คือผมใส่เบอร์1ลงไป ขั้นตอนแรกคือ Ctrl C ก่อนให้มันหยุดสแกนก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วก็เลือกหมายเลขทำขั้นตอนดูเฉยว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูขั้นตอนว่ามันมีขั้นตอนที่แบบว่า random password ด้วยนะ ให้เห็นไอเดียเฉยแต่คงไม่ทำให้สำเร็จนะครับทำให้สำเร็จนะครับ โอเคตอนนี้ก็ปล่อยให้มันสแกนไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ รอดูก่อน เพราะนั้นแอดมินผู้ดูแลหรือ engineer ผู้ดูแล network นะครับ ต้อง คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรื่อง security มากกว่าเดิม เพราะมันมีเครื่องมือมีอะไรพวกนี้เยอะมาก ถ้าเราทำการเซตให้มันมีความปลอดภัยสูงสุด ตั้ง password ตามรูปแบบที่ควรจะตั้งนะครับ ก็จะมีความปลอดภัย นะครับ แล้วก็ที่ผมย้ำว่าทำ ACL ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครก็ มาสามารถใช้ network เราได้ โดยเฉพาะเรื่องของ Wi-Fi เนี่ยควรจะมี Authent แบบ User Password นะครับ เป็น Authent แบบ WPA2 Enterprise นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ Authent ผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ใส่เป็น Username Password ด้วยจะดีมากๆนะครับ แน่นอนว่าอะไรที่มันจะสะดวก จะไม่ปลอดภัยนะครับอะไรที่มันปลอดภัยมากๆอาจจะไม่สะดวกนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ โอเคครับคือขั้นตอนนี้ของผมจะมีปัญหานิดนึงคือจุดแคปไฟล์ของผมเนี่ยไม่สำเร็จไม่เป็นไรผมให้ดูขั้นตอน คือถึงแม้ขั้นตอนนี้ไม่สำเร็จมันก็จะมีขั้นตอนการ random นะครับ random ตัว password เข้าไปนะครับ เห็นนะครับ random เข้าไปตรงนี้ผมก็ demo ดูเฉยๆนะครับ แต่เดี๋ยวคงทำไม่ถึงขั้นตอนสำเร็จนะตอนนี้ดูเฉยว่ามันจะสุ่ม password อยู่นะครับสุ่ม password อยู่ นะครับผมหยุดก่อนแล้วกันนะครับหยุดก่อนแล้วกันนะครับโอเค เอาแค่นี้พอเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ผมหยุดขั้นตอนไปนะครับหยุดขั้นตอนไปเฉยๆ ตรงนี้ process ก็ยังค้างอยู่ถ้าอยากไวต้องไป kill process นะครับแต่ผมคงไม่ kill process นะเพราะถ้าไป kill process เนี่ย แต่มันต้องมา start stop ใหม่นะครับ stop ใหม่ นะครับ ยังรอนิดนึงพอดีว่า แรมของผมมันจะน้อยนิดนึงนะครับ นิดนึง โอเคนะครับ แล้วตามภาพนี้เป็นความสามารถไป kill process ที่โชว์ขึ้นมาได้นะมี process 529 กับ 1265 ที่โชว์ขึ้นมาตามของผมเนี่ย นะครับก็ใช้ลบ Q ลบ9ไปนะครับ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็หยุด นิดหนึ่ง มาครับมาครับ โอเคมีโจดอยออฟฟิศ โจดอย Wi-Fi อะไรนะครับขึ้นมาก็เหมือนเดิมครับกด Ctrl C นะครับ กด Ctrl C เพื่อหยุดแล้วก็เลือกใส่หมายเลขลงไป นะครับ มีโจดอยซิสโก้ นะครับ ตรงนี้มันมีเรื่องของ power ด้วยนะ ครับต้องดู power ส่งด้วยนะครับตอนถ้าเราจะไปทดสอบเจาะที่ไหนนะครับก็เลือกหมายเลขดู power ดูพวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือเป็น monitor mode ได้ นะครับ monitor mode ได้ก็เลือกหมายเลขแล้วก็มันจะสแกนนะครับ โอเคนะ ผมหยุดก่อนนะ โอเคครับ โอเคก็ จะให้ดูว่าตัว Linux Kali เนี่ยมีเครื่องมือเยอะมากๆนะครับทีนี้ผมจะให้ดูว่ามันมีตัวอื่นด้วยนะ อย่างเช่นตัว Web Application Analysis Wireless Attack ในผมพูดไปแล้ว Wireless Attack นะครับ Sniffer พวก Sniffer ก็มีนะครับ Sniffer อย่างเช่นพวก Wireshark ก็มีแถมมาให้หมดแล้วนะ Wireshark นะครับลองเปิด Wireshark ให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าใครเคยใช้ Wireshark ก็ Linux Kali มี Wireshark ให้อยู่แล้ว นะครับมอนิเตอร์เหมือนกัน ตัวนี้มันเลือกเป็น WLAN 0ของเราอยู่แต่จริงๆเราสามารถเลือกตัวไหนก็ได้ นะครับ แล้วแต่นะครับ ลองขยับดูกัน นะครับ ผมลองเลือกนะครับ ดูในเมนูนะครับ Capture นะครับ มีให้เลือกไหมครับ กดดูเมนู อันนี้ ETH 0นะครับ ลองกด Start ดูให้แล้วกันนะครับว่าจะขึ้นไหม มีวิ่งมาเหมือนกันครับเห็นไหมครับถ้าใครเคยใช้ Wireshark นะครับ โอเคไหมครับถ้า service ไหน ที่ไม่มี encryption นะครับ Wireshark จับได้หมดนะ Wireshark จับได้หมดนะครับ เห็นนะครับวันนี้ก็ พอรู้จัก Linux Kali พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ping ไปดูที่ตรง Linux Kali ว่ามันสามารถส่งผ่านได้เปล่าแต่ตอนนี้เท่าที่จับดูจะเห็น มีโปรโตคอล DHCP วิ่งอยู่ นะวิ่งอยู่นะครับ ถ้าเราสายแลนต่อจาก Linux Kali หรือผ่าน Wi-Fi ก็ได้นะครับตอนนี้มันเป็นวง 192.17.254 เพราะว่าของตัวผมเนี่ยมันเป็นวงชุดนี้อยู่ นะครับ144 DHCP มี ARP วิ่งมี Broadcast วิ่งนะครับ โอเค นะครับ ก็รู้จัก Linux Kali พอสมควรนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้คงได้ความรู้พอสมควรเกี่ยวกับ Linux Kali นะครับก็เหมือนเดิมนะครับพบผมได้ที่สถาบันโจดอยนะครับโจดอย Training Center นะครับเว็บไซต์คือ jodoi.org กับ jodoi.com นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ